พิ่นมีก็เพิ่นให้เพิ่นก็บ่มีก็หากินเอง
เออ หากินเอง
โดยขายเฮ็ดทอกเฮ็ดทานซื้อกินคันบ่มื้อใดเมื่อยก็บ่ได้เฮ็ด
เออ โอ้เฮ็ดถ่านบ่เผาถ่านอีกเจ้าก็
ทาน โดย เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว <laughs> หนูเฮ็ดบ่ได้
โอ้เฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
สุขภาพก็ยังบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เทื่อก็ขายหมานี่ซื้อกิน
เออ ฮะ
<laughs> หมานี่ได้ลูกก็เลี้ยงง่ายก็ขายว่ะ
โอ้ โอ
ซื้อข้าว้แน่
โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ โดยเอาพบพ้อกับช่องบ่าวเผยเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าอยู่ยังอยู่เฮือนแม่ตู้ลำพันธ์อยู่พี่น้องเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเนาะก็ว่าแม่ตู้เพิ่นว่าแนะนำว่ามีทาง อ่าเอื้อยผู้หนึงเพิ่นก็ อ่าทุกข์ยากขาดแคลนคือกันพี่น้องเนาะมาอาศัยอยู่ อ่าบ่อนอยู่ป่าอยู่ดงนี่คือกันพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อ่าอยากขอความช่วยเหลือ เนาะ อ่าบ่าวเผยก็สิได้เข้าไปถามไถ่กับเพิ่นก่อนว่า อ่าเป็นจั่งใดเนาะขาดแคลนสิ่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าทางเอื้อยเพิ่นเนี่ยบ่มีลูกบ่มีเต้าบ่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ผู้เดียวทางแม่ตู้เพิ่นว่าเนาะ อ่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดสุขุสุคนเข้าไปถามไถ่ความรู้จักกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดมาจั่งใดถึงมา อ่าอยู่นำนี่พี่น้องเนาะเพิ่นมาแต่ไสเนาะไปซะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ทางแม่ตู้ลำพันธ์เพิ่น เนาะก็ เพิ่นแนะนำ ให้มาสัมภาษณ์ทางเอื้อยผู้นี้แน่เนาะพี่น้องเนาะสิเอิ้นเอื้อยบ่คือแม่แหละพี่น้องเนาะอายุหลายแล้วบ่จักเนาะสบายดีเด้อเนาะ
อ่ะสี่สิบปลาย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสื่อแพงตาเจ้า
โอ้ชื่อจั่งใดก็
แพงตา
แพงตา
โดย
อายุจักปีล่ะ
สี่สิบห้า
โอ้สี่สิบห้านี่ก็เอิ้น เอิ้นแม่ซะเนาะ
โดยสุดแรก้
โอ โดยโดย เป็นจั่งใดคือว่าอ่าขาดเคิน
โดยเพราะว่าตะกี้ก็คือคือป้าน้อยเว้าให้ฟังแหละเนาะ
อ่า
ป้าน้อยก็สุขภาพบ่แข็งแรงอยู่บ้านอยู่นำแม่นำ
โอ
น้องก็เลย้ก็แบบพ่อแม่ก็ทุกข์ยากเนาะแม่ก็เป็นแม่หม้ายพ่อก็ตายแต่เมื่อเช้าปีแล้วพ่อเสียนะ
บ่ได้เคยมีลูกมีผัวบ่
บ่
โอ
มีแต่ป่วยอายุอันสุขภาพบ่แข็งแรงก็เลยไปหาปิ้นปัว
้ อืม
แล้วก็ไข้แน่ก็ไปหาเป็นรปภเนาะ
โดย โดยเนาะติด
เป็นรปภแล้วแล้วก็
ขออนุญาตติดติดไมค์ก่อนเลย เออแปะไว้ก็ได้เนาะ
นี่บ่
แม่น
เป็นรปภแหละ อยู่บ่ได้เนาะสี่ปีแล้วมันบวมขึ้นแหละ
โอ
ขอลางานแหละขอมาอยู่นำเพิ่นบ่มีทางไปนะ
้ โอ
เพิ่นก็ให้พักพาอาศัยอยู่ดินดอนตอนหญ้ารดต้นไม้ใบหญ้าให้เพิ่นเนาะ
้ อืม
การอยู่การกินก็
เป็น
คันมื้อใดเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีรายได้
โอ
เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
้ โดยโดย
เพิ่นขาดเขินเพิ่นก็
เอ่อคือเป็นรปภเนี่ยเป็นรปภอยู่สวรรค์นี่บ่
โดย โดย
โอ้
หิวอยู่หิวนอนทั้งเว็นทั้งคืน
เอ่ อ
โดย
บัดนี้แหละ เลิกจากยาแล้วพอแล้วบ่มีทางไปแล้วมาขออยู่เพิ่นนี้
โดยมาขออยู่นำเพิ่น
จักปีแล้วมาอยู่นี่
สามปี
สามปี
โดย
โอ้ บ้านอยู่ไสก็บ่อนอยู่
บ้านเกิดอยู่แขวงคำม่วนเมืองไชภูทองโดยบ้านเก้งหมื่นบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่แขวงคำม่วน โอ้
โดย
บ่ได้มีญาติพี่น้องบ่อยู่พุ่น
มีคือเว้าหั้นแหละเมื่อบ้านก็
โอ้
มันขี่รถขี่ลางไปไกลก็บ่ได้ขะน้อยนะมันหายใจยาก <laughs> โดยเป็นกระเพาะ
โอ้ มันจะยาก โดยโดย
เวลากระเพาะขึ้นก็
อืม
คือนี่หายใจนะมันแน่น
โอ้ โดยโดยก็คือ
โดย
แบบมาอาศัยอยู่นำเพิ่นอยู่นี้
โดยมาอาศัยอยู่นำเพิ่น
เอออยู่ไสบ่อนเจ้าอยู่
อยู่ในพู้น
อยู่ในพุ่น
โดย
อืมอยู่ผู้เดียวบ่
โดยอยู่คนเดียวแล้วก็เอาเด็กน้อยไปนอนนำ
โอ้ เอาเด็กน้อยอ่าลูกของอ้ายผู้นี้บ่
โดย
โอ้ พอมีผู้ปากผู้เว้าเนาะ
โดย
อืมแบบข้าวน้ำได้กินนำเพิ่นลางเทื่อ
ข้าวน้ำก็ คือเพิ่นมีก็เพิ่นให้เพิ่นก็บ่มีก็หากินเอง
เอ่อ หากินเอง
โดยขายเฮ็ดถอกเฮ็ดทานซื้อกินคันบ่มื้อใดเมื่อยก็บ่ได้เฮ็ด
เออ โอ้เฮ็ดถ่านบ่เผาถ่านอีกเจ้าก็
ทาน โดย เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว <laughs> เฮ็ดบ่ได้
อ๋อเฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
สุขภาพก็ยังบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เทื่อก็ขายหมานี่ซื้อกิน
เออ ฮะ
<laughs> หมานี่ได้ลูกก็เลี้ยงง่ายก็ขายว่ะ
โอ้ โอ
ซื้อข้าว้แหน่เพิ่นก็
โดย
โดย
อืม
คันเพิ่นมีก็เพิ่นก็ให้อยู่ดอกเพิ่นก็คันมื้อใดบ่มีก็
โดยโดย
เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีรายได้เพิ่นก็
เออ
เฒ่าแล้วเราก็ได้
อืม
สิบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออคือหมาทั้งสองตัวนี่หมาเจ้าบ่กี้นี่
โดย
บ่ได้มีลูกอีกบ่
กำลังสิมี
โอ้
คือว่าแหละได้มาก็บ่มีข้าวเลี้ยงมัน
เออ โดย
ปล่อยมันธรรมชาติ
เออ
กินขี้เหงื่อใบตองไป นี่ แค่นั้นแหละขะน้อยก็
แบบมาอยู่นำเพิ่นแหละอันนี้เป็นสวนเพิ่นเบิดเลยบ่
โดย โดยชวน
เราดูแลเบิ่งแยงให้เพิ่น
โดย
อ๋อ
รดต้นไม้ใบหญ้า
แต่บ่ได้คิดอยากเมือพุ่นบ่
ให้เพิ่น ก็ คิดอยู่ว่าอยากเมือก็ครอบครัวก็ทุกข์ยากคือกันเมือก็
อ๋อ
พักผ้าใส่นา นาก็น้ำท่วม บ่ได้กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ้านก็
โอ้
นะ
โดยโดย
โดย
อ่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่า หลักๆก็คือ อ่าขาดแคลนเรื่องข้าวเนาะ
โดย
เพิ่นก็ อ่าเฮ็ดเวียกหนักหลายก็บ่ได้ แต่ก่อนน่ะเผาถ่านอยู่เนาะ
ได้ขะน้อย โดย
แต่มาปัจจุบันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
บ่ได้เฮ็ด
อืม
บางเทื่อก็มีผู้ใจบุญเขาอีต้นเขาให้ห้าสิบก็ซื้อกิน
โอ้โดยโดย แบบพี่น้องอะเนาะ
ขอบคุณพระเจ้า
เออเพิ่นก็มา อ่าได้อยู่นี่ก็สามปีแล้วเนาะ
โดย
โอ้เป็น รอปอภอหันได้บ่ปีหนึ่ง
สี่ปี
สี่ปี
โดย
เดือนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
เดือนละล้านสอง
เดือนละล้านสอง เออแล้ว
หิวอยู่หิวนอนอะไรได้
อ๋อย้อนที่ว่าเฮาหิวอยู่หิวนอนนี่บ่จังออกมาน่ะ
แม่นหิวอยู่หิวนอนแล้วก็บวมก็ขึ้นนะจังว่าเฮาก็แห้งมันยิ่งแน่เนาะ
อืมโดยโดย
แล้วก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนไปบ่อนอยู่ไสก็บ่มีหม้องอยู่อย่างเมื่อก็ขี่รถไปไกลก็บ่ได้ ก็น้อยนะ
ขี่รถไกลก็บ่ได้
บ่มันหายใจบ่ติด
โอ้
เวลาโรคกระเพาะขึ้นแล้วก็หายใจบ่ติด
อืมเดี๋ยวญาติพี่น้องนั่นก็ติดต่อกันอยู่บ่
ติดต่ออยู่
อ๋อ
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็ก็ขอดขาดเขินๆครอบไปครัวมันเนาะ
โอ้โดยโดย
เขาก็แต่ละปีก็ สามสิบชอบแต่ละปีหั่น
โอ้สามสิบสอบ
โดย
โดยโดย อ่ะก็ถือว่าสงสารทั้งแม่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่ก็ อ่าอยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็บ่มีลูกผัวก็บ่มี
บ่มี
อืมมาเฮ็ดงานรปภนี่สามปีสี่ปี
สี่ปี
อ๋อ
ก็เลยบวมขึ้นเบ่งหน้าเบ่งแข้งขาก็เบ่งก็เลยออก
มันมันเฮาอดหลับอดนอนเนี่ยมันบวมเนาะ
โดย
เป็นบวมเป็นหยังก็เลยออกมาแล้วก็มาขออาศัยอยู่นำเพิ่นอยู่นี้
แม่น
บ่ได้เมือบ้านเมือช่องเลย
บ่
อ๋อ
คันอยากเมื่อก็คือน้อยว่าแล้วขี่รถไปไกลก็บ่ได้
อยากเมือก็เมือบ่ได้เนาะเพราะว่าขี่รถก็หันใจตืบใจตันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ
คันสิเมื่ออยู่บ้านก็ในบ้านก็บ่รับอีกเพราะว่า
เอ้าคือว่าบ่รับ
เอ้าเขาไปกระดนแหละเขาว่านั่นน่ะเขาบ่เอา
เอ
เอาจำนวนกลัวก็ง่ายแหละเขาว่า
อ ง่ายเลย
บ่ได้ย้ายค่ะแต่ว่าเขาเขาเอาออกไปดนแหละ
โอ้คือว่าเฮาบ่ได้อ่าอยู่บ้านน่ะบ่ได้เสียหันเสียนี่เนาะ
โดย
เพิ่นก็ปลดออก
แม่น
โอ้
กลับเมื่อก็บ่รับ
กลับเมือก็บ่รับบ่
โดย
เออก็เลยแบบตัดสินใจอยู่นี้
อยู่นี้เพิ่นก็ให้อยู่เฮ็ดเฮ็ดก็รดต้นไม้ใบหญ้านั่นแหละให้เพิ่น
เออเพิ่นมีเพิ่นก็อ่า
โดย
ไปกินนำเพิ่นเนาะ
โดย
อืมเจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่นี่บ่ซั่น
บ่เพิ่นบ่ได้มาบ่ได้อยู่เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่น
โอ้แต่ว่าเฮาเพิ่นมีที่ของเพิ่นแหละเพิ่นให้เฮา
โดย
อยู่นี่ก็ดูแลทางไปปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้เนาะ
โดย
อ่า
ผู้ใดบ่มีก็ขอมาพักคืนนี้แหละเราก็
โอ้เราก็ขอมาพักอยู่นี่คือกัน
โดย
โดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าบ่มีกินก็คือเว้านะพี่น้องเอ้ย
เออ
เดินมาแล้วลูกก็ขายม้าเพิ่นว่าป้าเด้อขายไปได้น่ะ
ขายให้เขาเจ้า
แลกแลกแลกอ่าผ้าห่มมันยังบ่
ขายเป็นเงินนี่แหละเจ้าเทื่อตัวละสองแสนแบบนี้หั้นนะ
ตัวใหญ่เติบบ่
เออจำนี้แหละจำนั้น
อ๋อ
ก็ซื้อข้าวเทื่อสิบโลเทื่อ
เออถ้าเพิ่นเพิ่นบ่มาน่ะเฮาก็ต้องได้ซื้อเนาะ
โดย
อืมได้สิบโล
โดย
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเนาะขาดเขินๆเพิ่นก็เฒ่าแหละ
โดยโดย
บ่มีรายได้เพิ่นก็จักสิเอาหยังให้เฮา
อืม เครื่องปลูกของฝัง
ถ้าเพิ่นให้อยู่ก็
เพิ่นน่ะอยู่ก็ยังดีใจได้เนาะ
ดีใจแล้วแหละ <laughs> เออ
แบบใช้น้ำใช้หยังก็ใช้นำเพิ่นนั่นบ่ฟืนไฟก็
ดูดเอาน้ำหนองแม่นน้ำไฟเพิ่น แต่ว่าบ่ได้เสียดอกค่าน้ำค่าไฟนะเพิ่นให้อยู่ฟรี
อ๋อ อ๋อ อยู่ฟรีเนาะ
โดยมีแต่เบิ่ง
อื
ต้นไม้ใบหญ้าให้เพิ่นซื่อๆเอ้าต้นไม้
ม แต่พี่น้องเอ้ยเนาะทาง แม่เพิ่นก็
หมด
เออ
โต
ทางแม่เพิ่นก็อ่าทุกข์ยากลำบากขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
หลักๆก็คือข้าว ก็เป็นคนที่ว่ามาขออาศัยอยู่นำเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นพักอยู่พู้นทางตูบทางหลังพู้นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าก็เลยพบเพิ่นอยู่นี่ก็ อ่านั่งเว้านั่งลมนำเพิ่นเลยถามเรื่องราวเพิ่นพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เป็นคนอยู่พู้นทางแขวงคำม่วนเนาะ
โดย
อืมเพราะว่า
พลัดพรากจากบ้านมา
ดิ้นรนจากบ้านมาก็พาเฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดลาเฮ็ดงานเนาะ
โดย
อ่าหาเงินพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เฮ็ดงานไปก็ได้ ลาออกแล้วเนาะ มาอาศัยอยู่นี่สิเมือบ้านก็เมือบ่ได้เพิ่นว่า
บวมขึ้น
อืมโดยโดย อ่าพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอิโตนหรือว่าสงสารทางแม่เพิ่น อ่าชดช่วยเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืมบ่าวเผยก็ถือว่าได้ฟังเรื่องราวเพิ่นได้ก็โอ้ อ่าเฉพาะมาอยู่นี่เลยเนี่ยสามปีบ่
โดย
สามปีแล้ว
โดย
ส่ำกันบ่มาอยู่พร้อมกันบ่กับเพิ่นพุ่น
บ่เพิ่นหาก็มาปีนี้แหละ <laughs> หว่างยามฝนนี่
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมาหลังเจ้าเนาะ
โดย
อ๋อ
มาแต่บิดก็บ่มีไฟบ่มีหยังอยู่คนเดียวก็ย้านแหล้ว
แต่กี้หั้นได้เจ้ามาอยู่คนเดียวได้บ่
โดย
อ๋อ
บ่มีไฟบ่มีหยังเลยรกเบิดตอนนั้น
เออโดยโดย
เพิ่นหาก็เอาเข้าในไฟฟ้าก็
อืม
ก็
เผาถ่านก็เผาอยู่นั่นเลยบ่
เด้อยู่กกขามน่ะ
โอ้กกขามนี่
โดย
อ๋อไปตัดไม้เฮ็ดได้เอาเลื่อยหยังบ่ตัด
ก็ ไม้น่ะเวลาอันเขาเจ้าตัดไม้แล้วเก็บเอาพวกงาขามอิหยังหั้นนะ
โอ้ พอได้
โดย
อ่าขายเอาเงินซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
เออ
เลี้ยงไก่ก็เขาลัก <laughs>
เลี้ยงไก่ก็เขาลักเอา
โดยเขาลักเอาหมดไก่ยังไก่
อ๋อ
บ่หลาย
โดยโดย ก็คือจุปัจจุบันนี้ก็อยู่ผู้เดียวบ่ตอนนี้
อยู่คนเดียว
อ๋อ
แต่กี้ก็มีสองผัวเมียมาอยู่น่ะแล้วก็เจ้าหนีแล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดงาน
อืม เพิ่นมีการมีงานเฮ็ดก็ไปเนาะ
โดย
เอ
แล้วอยู่คนเดียวบัดนี้ค่ะ
อ บัดนี้จากหลังจากที่ว่าเรามามาอยู่ที่แบบบ่บวมบ่
โดยบ่ได้บวมบ่ได้อยู่นอน <laughs> มีแต่
อ๋อ บ่ได้หิวนอนเนาะ
กระเพาะอันนั้นหายใจบ่ติดเวลากระเพาะ
เอ่อหายใจบ่ติดเวลากระเพาะขึ้นเนาะ
โดย
อ่าต้องบ่กินเผ็ดเด้เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคซะเนาะก็ถือว่า อ่ามื้อนี้ก็ได้อ่าถามไถ่ทางแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะถามว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอีตนสงสารก็
โดย
อ่าถ้าเพิ่นชดช่วยเข้ามาก็ทั้งลูกที่เข้ามาใหม่เด้อ
โดย
โดยโดยก็ถือว่า อ่ารู้เรื่องราวเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าทุกข์ยากขาดแคลนมาอาศัยอยู่นำเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเผยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามีงานต้องอ่าไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังใดก็ขอให้ทั้งแม่เพิ่นอ่าสู้ๆก่อนเด้อแม่เด้อเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยขอบใจ โดยสบายดี
อ่าทางลูกจะเข้ามาหาใหม่บ่ได้เนาะ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะครับพี่น้องเอ้ย
ใจ
โดย
ขอให้โชคดี
โดยโดยโดย อ่ะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้โอ้ลมกับแม่เพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็เป็นคน อ่ามาอาศัยอยู่ในสวนนี่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาอยู่หลายๆปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแต่ใหม่ๆเพิ่นมาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ หลักๆก็คือขาดแคลนเรื่องข้าวน้ำจำปาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มามื้อกินแหน่มื้อบ่ได้กินแหน่เพิ่นว่าเนาะถ้าทางเจ้าของสวนเพิ่นอ่ามีเพิ่นก็ยื่นมือ อ่าเข้ามาซอยให้อยู่พี่น้องทั้งข้าวน้ำก็เนาะแต่ว่ามื้อใดเพิ่นบ่มีก็คือ คือแม่นเว้าล่ะเฮ็ดทานหรือว่า ขออนุญาตเนาะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะแลกหมูแลกมาเพิ่นว่าเนาะขายมา ป๊าดถือว่าเรื่องราวเพิ่นนี่ก็ สงสารอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นรปภก็ อดหลับอดนอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าร่างกายเฮานี่บวมเพิ่นว่าเนาะก็เลย ออกมาขออาศัยอยู่นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะสงสารเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยก็สงสารทั้งแม่เพิ่นอยู่ว่าขาดข้าวเนาะพี่น้องเนาะหลักๆคือครอบครัวของเอื้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดยอ้าโอเคบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่า เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วเพราะว่า ทางบ่าวแสนเพิ่นถ่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะอ่าที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้ค่าน้ำมกน้ำมันพี่น้องเอ้ยอ่าซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้เต้ากินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย